พาคุณผู้ชมลงสนามข่าวไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะครับเกิดขึ้นอีกแล้วครับกับชายขับรถมาเติมน้ำมันเต็มถังตังไม่จ่ายครับ
อืม
นี่นี่มาแล้วฮะเจ้าของปั๊มน้ำมันมาให้บริการเองเลยและผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมาบอกเติมน้ำมันดีเซล สองพัน บาท
ก็เติมเยอะเสียด้วย
เออใช่เจ้าของปั๊มก็เอ๊ะเหมือนกันนะว่าโอ้ปกติแถวๆคนมาเติมห้าร้อย
อา
พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เติมเลย สองพัน บาทนะครับนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนสายอุดมธัญญาหัวหวายตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เมื่อช่วงเที่ยงวานนี้นี่เองเอาเติมเสร็จปั๊บขับรถไปเลย เจ้าของปั๊มก็งงสินะพี่ศรีดาพัฒน์เนี่ยพยายามจะวิ่งตามไปแล้วนะแต่ไม่ทันนะครับคุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งขับรถกระบะหนีออกจากปั๊มไปเลยนะทางเจ้าของปั๊มเนี่ยพี่ศรีดาพัฒน์บอกว่าวันนั้นเนี่ยพอลูกค้าบอกเติมน้ำมันดีเซล สองพัน บาทเนี่ยพอเติมเสร็จบอกว่าจะโอนเงินให้นะแต่พอตรวจสอบดูเอ๊ะเงินยังไม่เข้าเลยก็เลยทวงถาม จากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยครับชายคนนี้ขับรถออกไปทันทีครับ
พอเติมเสร็จ มันบอกเดี๋ยวแม่รอแม่โอนแป๊บนึงว่างั้นเราก็ใจมันไม่เคยเรายังไม่เคยโดนเนาะเราก็เลยบอกว่าเอาโอเค อ่าเราก็รอรอเสียงโทรข้อความมันเข้าโทรศัพท์มัน มันก็เปิดดูพอมันเปิดดูปุ๊บมันก็บอกว่า ป้าหมายเลขบัญชีแล้วก็บอกมันไป พอบอกมันก็บอกเฮ้ยเงินยังไม่เข้า เงินยังไม่เข้ามันก็ขึ้นรถ
สตาร์ทออกไปเลย
สตาร์ทวิ่ง
เนี่ย ก็รู้เลยว่าเงินไม่เข้าแล้วจะจะมาอ้างว่าอ๋อผมไม่รู้ป้าผมไม่รู้
ค่ะ
ก็ไม่ได้นะเพราะป้าก็ยังเรียกอยู่เลยแล้ววิ่งตามด้วยนะเจตนาชัดครับคุณผู้ชมนะทางคุณคุณพี่ท่านนี้ก็มาฝากเลยฝากคนนั้นเนี่ยคนที่ขับรถกระบะมาเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงินกลับมารับผิดชอบด้วย
อืม
ถ้าเกิดมาจ่ายเงินก็จะยกโทษให้ไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใดแต่ลูกชายของพี่เขาสิไม่ยอมนะไปแจ้งความแล้วนะครับที่สภ.ตากฟ้าขอให้ตำรวจช่วยตามตัวคนขับรถกระบะคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ